สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของแปลกๆชนิดหนึ่งนะครับ จะเรียกว่าแปลกไหมก็แปลกก็ได้นะฮะ เพราะว่าเอ่อ มันก็เคยมีจำหน่ายตามพวกตลาดนัดมาแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นของที่มาพร้อมกับขนมคิตแคทนะครับ โดยสินค้าชิ้นนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับคิตแคทนะครับ เหมือนกับเป็นเอ่อของพรีเมียม นะครับ จะจะเรียกว่าของของเล่นแถมขนมได้ไหม ก็จะน่าจะจะได้อยู่นะ <laughs> เพราะมันแถมมาจากช็อกโกแลตนะครับผม หรือว่าช็อกโกแลตแถม ไมค์ก็ไม่แน่ใจครับ ก็นี่นะครับ คือลักษณะคือจะเป็นไมค์นะครับ ไมโครโฟน แล้วก็มีลำโพงอยู่ในตัวนะครับ สามารถเอามาเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็สามารถร้องเพลงในตัวได้เลยนะครับ ที่หน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องก็นี่นะ สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ อ่า ผมบังเอิญก็ได้กล่องเลอะๆมานิดนึงนะไม่เป็นไร อ่า มีราคาติดอยู่ด้วย สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ นะครับ หน้ากล่องก็ประมาณนี้นะ ก็สำหรับ line up นี้ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดงแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ นะครับ ก็ มีวันหมดอายุด้วยนะ อ่า อ่า โอเค ของผมที่ซื้อมาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะมีตัวไมค์แล้วก็ตัวช็อกโกแลต อ่า ใหญ่นะครับ สอง สองแพ็คนะครับ แล้วก็คู่มือ สายชาร์จนะครับ แต่ไม่มีเต้าชาร์จมาให้นะครับ มีแต่สาย ครับ ก็สำหรับตัวไมค์นะครับ อ่า มาดูกันนะครับ ตัวไมค์นะฮะ อ่า ค่อนข้างวัสดุประกอบค่อนข้างที่จะด็อกแดกด็อกแดกนิดนึงนะ รู้สึกมันหลวมๆ แล้วก็ กลวงๆนิดนึงนะ ความรู้สึก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดนะ แล้วก็ปุ่มพวกควบคุมต่างๆนะครับ ด้านนี้ก็จะมี ตาคิตแคทแล้วก็แอตมอสนะครับ ประมาณนั้นนะ นี่ด้านในก็ นี่ครับที่เห็นก็คือลำโพงเล็กๆนะครับ หนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้ สามารถดึงออกมาได้นะครับ เนี่ยหมุนออกมาได้ ข้างในก็จะเป็นถ่านนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็ข้างบนก็เปิดได้นะครับ ก็จะเป็นตัวไมโครโฟนนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับสำคัญคือเราถ้าเราพูดอะพูดด้านข้างเนี่ย เสียงจะไม่เข้าเท่าไหร่นะ ต้องพูดตรงๆจ่อๆอย่างนี้นะ ต้องพูดจ่อๆมันถึงจะเสียงจะเข้าดีนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธก็ง่ายๆนะครับ ก็มาสแกนนะครับ ก็จะเจอนี่ครับ แล้วก็จิ้มเลือกเข้าไป นะ จับคู่ครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
ก็เรียบร้อยเป็นการเลือกครับ ก็ ลองมาเปิดเพลงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ครับ ก็ถ้าพูด ตัวลำโพงก็มีด้านเดียวนะครับ อย่างตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะให้เสียงไปด้านไหนก็ต้องหัน หันออกไปด้านนอกนะครับ เนี่ยถ้าผมอยากจะให้เสียงไปด้านนู้นก็ต้องหันไปด้านนี้ครับ ครับ แล้วก็ตัวไมค์นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าพูดเนี่ย ต้องพูดด้านบนนะครับ ถ้าพูดด้านเนี้ย อย่างเงี้ย ตรงเนี้ย เสียงไม่เข้าเลยนะครับ ต้องพูดด้านบนหรือด้านข้างของตรงนี้เท่านั้นนะครับ มุมอื่นเสียงจะไม่เข้าครับ สำหรับคุณภาพเสียงนะครับ อย่างที่ได้ฟังนะครับ คือ เอ่อ จะเรียกว่าไม่มีเสียงเบสละกัน เบสน้อยมากนะครับ เน้นไปทางโทนแหลมนะครับ โทนแหลมซะเยอะนะ เสียงกลางพอมีบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คาดหวังว่าจะซื้อมาฟังเพลงเพราะๆก็ ก็อาจจะต้องไปตัวอื่นแล้วล่ะ หรือใครที่ชอบเสียงแหลมๆนะฮะ อ่า ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์ก็ได้นะครับผม คือคือคุณภาพเสียงอะ ถ้าชอบเบสนี่ก็อาจจะ ไม่ได้ดังใจเท่าไหร่นะครับ นะครับผม โอเคก็มาดู ปุ่มนิดนึงนะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันนะครับ อ่า มี เพิ่มความดังของไมค์นะครับ แล้วก็เพิ่ม Echo นะครับ Remix ก็คือ Echo นะ แล้วก็ตัวนี้ก็ เลือกเพลงนะครับ ก่อนหน้าแล้วก็เพลงถัดไปนะครับ Record จะเอาไว้เปลี่ยนเสียงนะครับ จะเป็นเสียง เขาบอกว่าเปลี่ยนเสียงเด็กหนุ่มอะไรอย่างเงี้ย คือผมฟังแล้วมันประมาณว่าเพิ่มโทนเสียงมากกว่า เพิ่มโทนเสียงแหลมนะครับ ลดโทนเสียงแหลมลงไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกจะได้สี่ step นะครับ ครับผมก็ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็นี่เอ่อเพิ่มเสียงเบาเสียงนะครับ ข้างใต้ก็จะมี ช่องเสียบต่างๆนะครับ มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะ แล้วก็ ช่อง Record ช่อง ยู เอส บี แล้วก็ ที เอฟ Card นะครับ ตรงนี้เป็นช่องเสียบ สายชาร์จนะครับ สายชาร์จก็จะเป็น ยู เอส บี อ่า ที่ปกติครับ ยู เอส บี B มั้ง อ่า ยู เอส บี B ที่ใช้กันทั่วไปอะครับ ยู เอส บี ตัวนี้ก็จะเป็น เป็น อ่า เอาไว้อ่าน Memory Card นะครับ เปิด เปิด Memory Card ใน ยู เอส บี นะครับ เปิดเพลงฟังนะครับ ก็มาทดสอบเสียงนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิด Echo นิดนึงนะครับ ก็คือ ไม่เยอะนะครับ นี่ ถ้าเปิด Echo สุดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าคุณภาพเสียงเนี่ย ความดังไม่ค่อยดัง สะใจเท่าไหร่นะครับ คือไมค์ก็ดังระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ Echo เยอะๆเนี่ย มันจะมีความ delay เกิดขึ้นนะครับ อ่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ คือต้องจ่อไมค์ อย่างนี้ครับ นะครับ ก็คือ เอาไว้ร้องขำๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้เสียงดังแบบจริงจังก็คือไม่ได้ฮะ โอเค ทีนี้เราจะมาเล่นฟังก์ชันที่เขา โม้ไว้ที่ข้างกล่องนะครับ ครับ สำหรับเสียงแรกนะครับ คือในกล่องเขาก็จะขึ้นขึ้นว่าเสียงเด็กนะครับ ก็คือโทนแหลมนะครับ ก็ จะมีความ delay ระดับหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าเอาไปร้องเพลงเนี่ย ก็อาจจะเกิดความสับสนได้หน่อยหนึ่งนะครับ มันมัน delay แล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ delay จน จะร้องไม่ได้ ก็ก็ร้องได้อยู่ แต่ว่ามันเวลาคุณร้องมันจะสับสนนิดนึง ซึ่งเสียงนี้นะครับ สามารถที่จะเอาไปประกอบกับ Echo ได้นะครับ แต่ว่าความ delay มันจะเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ จะมึนกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับ โอเค มาฟังเสียงต่อไปกันนะครับ กด record ค้างไว้นะครับ ก็นี่นะครับ เขาจะเพิ่มความเสียงทุ้มขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเวลาแปลงเสียงแล้ว ความรู้สึกเสียงมันจะเสียงเบาลง นะครับ อ่ะ คราวนี้เพิ่ม Echo สุด ประมาณนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ อ่ะ ถัดมา ก็ เพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับ เพิ่มเสียงทุ้มนะครับ ก็สามารถเอาไป เล่นแบบ อ่า The Masked Singer อะไรอย่างเงี้ย ก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีความคล้ายในหนัง เอฟเฟกต์หนัง เสียงในหนังแบบพวกพวกปีศาจสัตว์ประหลาดอะไรหน่อยนึงนะครับ นะ ใส่ Echo นะครับ ใส่ Echo สุดก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถัดมาคราวนี้เสียงสุดท้ายแล้วนะครับ ที่แปลงได้ เสียงสุดท้ายที่แปลงได้ก็จะเสียงเหมือนเหมือนพวก ปีศาจอะไรอย่างนั้นนะครับ <laughs> ประมาณนั้น นะ พอใส่ Echo แล้วก็ ก็จะเหมือนเหมือนเอฟเฟกต์ในหนังนะครับ เสียงปีศาจอะไรอย่างนั้น นะครับ ถ้าเกิดเปิดเพลงพร้อมกับพูดพร้อมกันนะครับ เสียงมันก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสียงก็จะกลบๆหน่อยนะ ก็ถ้าจะไม่ให้กลบเสียงก็ต้องมากดเบานะครับ เบา เบาตรงเสียงลำโพงนะครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นเบาเกิน จริงๆข้อเสียน่าจะเป็นที่ ที่ volume เสียงพูดนะครับ มัน มันเบาไปนิดนึงนะ ก็คืออยากจะ ถ้ามันเพิ่มให้พูดดังกว่านี้ได้ มันก็จะดี ซึ่งตอนนี้ถ้าร้องพร้อมกับเพลงอ่ะ มันกลายเป็นว่า เสียงเพลงมันจะดังไปหน่อย พอเวลาเราเบาเสียงเพลงไปแล้วก็กลายเป็นว่าเสียงเพลงมันเบา เกินไปนะครับ ครับ ก็อย่างที่ว่านะครับก็คือพอมันเบาเกินไปนะครับ มันก็กลายเป็นว่าร้องคาราโอเกะเสียงดนตรีเบา เบาลงเพื่อที่จะให้เสียงพูดมันชัดขึ้นเสียงร้องมันชัดขึ้น มันก็กลายเป็นเบาเกินไปเนาะคือถ้าจะแก้ก็ควรจะแก้ที่เพิ่มเสียงพูดให้มันดังได้มากกว่านี้นะครับ นะครับ ก็ก็มันก็จะ balance กว่านี้ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติเราจะเอาไปร้องคาราโอเกะพร้อมกับกับ ดนตรีเลยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ มันก็จะมีปัญหาแค่เรื่องเสียงนี้แหละครับ มันเสียงเสียงคนอะมันเบาไป หรือเสียงผมเบาก็ไม่รู้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปนะครับในราคาสองร้อยกว่าๆนะครับ คือถ้าหัก ช็อกโกแลตแล้วรู้สึกก็ประมาณสี่สิบบาทนะก็ ประมาณนั้นลองหักลบดูนะครับ ก็ไมค์ก็ประมาณ สองร้อยนิดๆนะฮะ อ่าถ้าหักลบกับ กับช็อกโกแลตที่เขาแถมเนาะ ก็คุณภาพก็ได้ตามราคาครับ มันก็ไม่ได้ดีเด่อะไรนะ คุณภาพเสียงก็มีแต่แหลมนะ นะครับ ไมค์ก็พอพูดได้อ่ะ อ่า พูดได้แต่ก็ไม่ได้ดังลั่นอะไรอย่างนั้น คุณภาพเสียงเพลงก็ ก็เสียงก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับงานประกอบก็ ก๊องแก๊งหน่อยนึงนะ มันมันก็ไม่ได้แข็งแรงอะไร แต่ถ้าถามว่าเอาไว้ร้องเล่นเล่นขำๆเปิดเพลงเล่นเล่นขำๆได้ ก็โอเคครับ มันก็ เอามาร้องในวงเล่าอะไรพวกนี้มันก็พอไหวอยู่นะ แต่ว่าติดแค่เสียงมันเบาไปหน่อยเท่านั้นแหละครับ เสียงร้องคนเนี่ย อ่า มันดังสุดแล้วมันก็ยังเบาอ่ะ อ่า นะครับผม แล้วก็มุมมุมองศาในการใช้ปากพูดเนี่ย มัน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 ตัดไปเยอะเลยอ่ะ มันต้องจ่อกับด้านหน้าเนี่ย
ซึ่งมันก็จะเป็นข้อจำกัด
ซึ่งมันก็จะขีดจำกัดของมันนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นของพรีเมียมนะ ปีหนึ่งก็ออกอะไรแปลกๆมานะครับสำหรับ คิตแคท นะครับผม ปีนี้ก็ เป็นเนี่ยไมค์กับลำโพงนะ ไม่รู้ปีหน้าจะอะไรนะครับ เอ่อปีที่แล้วก็รู้สึกจะเป็นลำโพงนะครับนะฮะปีนี้ก็ลำโพงนั่นแหละ แต่เพิ่มไมค์มาด้วย ก็ใครที่เป็นสายสะสมของพรีเมียม คิตแคท ก็ ก็ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้ห่วยแตกอะไรขนาดนั้น ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเหมือนกันนะ เอามาเล่นขำๆได้อะครับผม อ๋อ ส่วนคำถามเนี่ย ผมว่างงๆเหมือนกันนะ ไอ้ไอ้ไอ้อ่านเมมอะไรเนี่ยได้ก็โอเคแหละ แต่ว่า มันบันทึกเสียงยังไง ผมผมยังหาวิธีไม่ได้นะครับ ก็ ก็ใครทราบก็บอกผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ